เพราะเราส่วนเราก็มักเป็นวินเลย เราเป็นมักเป็นวินเป็นวินตลอด
อืม
อายุเราได้หก หกหกแล้วบ่หกเจ็ดสิบ
หกสิบกว่าปี
ได้แล้วเจ็ดสิบเนาะ
บ้าผมรู้แล้วห้าสิบ
เออ
หกสิบปลาย
รุ่นเดียว
สิบปลาย
อืม
ต้อง
ตัวอายุหลายแล้ว
หกแปดเนาะ
เลย
แม่แหละ
ประมาณหกแปดประมาณหกแปดหกแปด
อืม
เออหกแปดปีนี่แหละ เพราะว่า ได้เอื้อยเอื้อยกบเอื้อยเรากัน อยู่บนเรือ
บนบนบน จับไม่เท่าขึ้นนะ
แม่
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เกิดเหตุสลดใจพี่น้องเนาะกับพ่อน้องจ้อยทีมงานของสร้างแก้วนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ ความเสียใจนำพ่อแม่พี่น้องแสดงความเสียใจนำสร้างแก้ว ครอบครัวของน้องจ้อยนั่นแหละพี่น้องเนาะก็เสียความ สลดใจนำพี่น้องเนาะก็ทาง พ่อของ น้องจ้อยนั่นแหละได้ตกน้ำเสียชีวิตพี่น้องในหนองน้ำนี่พี่น้องหรือว่าจังไดเนาะเฮาก็สิไปเบิ่งข้อมูลนำกันพี่น้องนะเฮาก็บ่ฮู้เนาะต้นไม้สาเหตุไปทางแล้วก็สวัสดีพี่น้องฝั่งลาวสบายดีพี่น้องฝั่งไทยเนาะแล้วก็ต่างประเทศนำพ่อแม่พี่น้องอะทางบ่จ้อยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ บ่ว่าพี่น้องทางใดก็แล้วแต่ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ บ่ข้ามโฆษณาเนาะพ่อแม่พี่น้องอะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ ความสลดใจที่ พ่อน้องจ้อยได้เสียชีวิตตกน้ำพี่น้อยเนาะทางทีมงานสร้างแก้วโดย
สบายดี
สบายดี
บ่อนบ่อนเราเหตุการณ์บ่บ่คาดคิดนะว่า
เลย
น้ำเท่านี้คนสิตายหรือบ่เราเห็นว่าเหตุการณ์บ่เป็นวินเป็นหยังนะ
อืม
มันบ่เห็นว่าตกน้ำ
เออ ขันตกน้ำเนาะ
น้องอะไรนี่ อืม อืม
หัวมุกลงนี่เพิ่นว่า
น้ำมันได้ไหลได้หรือกี่ฮะ หากไหล
น้ำหางอะไร
อืม
น้ำมันได้ไหลได้ตะกี้นะ ไอ้ตอนเราลงลงอยู่นี่นะ
น้ำหากะมาบ่
แม่น
อันนี้คือว่าอยู่บนเรานั่นเลยบ่นี่
แม่นแหละ หัวเราก็แบบอันก้มชนะมันนี่แหละ สงสัยเราพลาดมาทั้งนั้น เราย่างมาที่ผลเราจะเป็นวินมึงน่ะเราก็เลยย่างมาจากล้างมือหรือว่าอย่างนั้นนะแล้วข้างหัวเข่าไว้ ไอ้หัวเข่าก็มอดยังก็มอด เราก็เลยล้มล้มมัน มาความลงใช้อันน้ำนี่แหละน้ำ
อืม อืม
อืม
นั่นเลยก็แปลกเติมเขาก็โอ้บ่น่าเชื่อว่ะ เราก็ว่าน้ำยังไม่ทันแห้งยังไม่ทันไหลแล้วบ่
อ๋อ
อืม
เราย่างมานะก็เลยเลี้ยวเห็น
อืม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมันเหตุไผก็บ่จะเกิด
มันเป็นไปแหละเนาะ
อายุมันได้ เป็นหยังจ้อยจ้อย บ่เป็นหยังจ้อยเด้อ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ตั้งใจตั้งใจเด้อ
อืม
ตั้งใจตั้งใจ
นะ ก็
ตัวเดียวนี่น้องจ้อยเนาะ
เห็นว่า เบิ่งอยู่นำพ่อก็มีแต่ผู้เดียวเนี่ย
บ่ อืม
อ้ายก็ไปอยู่นำแม่แม่แม่ก็
อืม
เที่ยวไปเที่ยวมาผู้เดียวเนี่ยลูกเราแท้
โอเค
ลูกเราเป็นเพียงผู้เดียวเนี่ย
อืม โอ้นะพี่น้องเนาะ
อืม
คิดว่าน้ำหนองน้ำหยังบ่แม่นน้ำไหนาเนาะ
แม่น
น้ำไม่นะสงสัยเพิ่นไอ้เป็นวินก็บ่ฮู้เนาะ
น้ำไหนา
คิดว่าน้ำน้องซะเลยบ่เนาะ
สงสัยแล้วเป็นสิเป็นวินแล้วสิย่างมาน่ะ
แม่นแม่น ลักษณะอยากเป็นวิน
แม่น แม่นก็เลยว่า เอออยากมาล้างหน้าล้างหยังแล้วสิขึ้นไปเบิ่งหัวเขา หัวเขาก็ค้างไว้ยังนึ่งไว้จนว่ามอด
เข้าก็ยังหนึ่งอยู่ อ๋อยังหนึ่งหัวเข่า
ข้าวยังหนึ่งโอ
นะไฟในอันหัวเขานะ
้
นะ
คือจะตกน้ำลงซาอะไร
ก็เลยเพิ่นอยู่กับหลานเพิ่นนั่นแหละ หลานผู้น้อยอ่ะ
เบิ่งแล้วพลาด แม่นแล้ว
สงสัยว่าล้มลงทั้งก้มเลยนะ หัวปิ้นลงน้ำเลย
อ่านั่นใช่ไหมน้องสาวบ่เจ้าบ่มาเห็น เนี่ยเราเราเป็นน้องสาวน้องสาวเราเองผู้ผู้ไม่เห็นอันนั้นเป็นเอื้อยผู้ผู้น่ะ ผู้เอื้อยผู้อยู่คนเดียวน่ะ
อืม
ทีนี้น้องสาวเรานำเทียงนาไกลนะผม
อืม
เทียงนาเพิ่น
เถียงไกลกันเนาะ
ไกลไกลเติบนะเทียงนาน่ะมันบ่ได้ใกล้
อืม
อันนั้นแหละมันจะช่วยกันบ่ได้
เขาอยู่ว่ะ
ช่วยกันบ่ได้บ่เห็นว่าตัวจะช่วยเด้อ
บ่โบนย่างมาก็ยังบ่ฮู้ว่าพ่อตายนี่
มันบ่เห็นว่าไกลไกลไกลเติบเ
ไปอยู่
อืม
ทียงนา
เทียงกันเป็นชั่วโมงบุ
น้องสาวพูด ปัจจุบันเทียงนาเพิ่นอยู่นี่เพิ่นมาแล้วมาล่างเทียงราคาอยู่นี่ในพระราชนี่นะ
มันมีไอ้เล็กแล้วแทงไอ้แซมข้าวดอกในหัน
อ๋อล่มถึงไหม
อ๋อ
นั้นอันเล็กไม้แดงอ่ะ
เราก็
อันน่ะ
บ่ได้เอาขึ้นบ่ตั้ง
บ่คาดคิด เป็นแม่นว่า
บ่ได้นั่นบ่ถ่ายังอันนี้
อัน อันเป็นหยังคือบ่ขึ้นจากจากน้ำ
เออ
เอาขึ้นจากน้ำบ่ได้บ่ บ่ได้เนาะ
บ่ได้
บ่ได้เพราะว่าการการจะตั้งไผมากวดบ่เจ้าหน้าที่เพิ่นบ่มากวด
เป็นท่าเป็นท่าตำรวจ
โอ
คัน
ถ้า
้
ขึ้นมันไปเลย
ตำรวจมา
อืม
เพิ่นว่าขึ้นออกมันขึ้นเลยไปเลย
อ๋อเพราะว่าใหญ่บ่ละแม่นไปเลย
เคลื่อน
ว่าบ่แม่นบ่แม่นยังเหตุการณ์จะแซ่น้ำนั่นนี่เลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นบ่ได้มากวดเฮาก็ย้านเด้
แมน
ไม่แล้วเพิ่นมาให้ขึ้น
เจ้าหน้าที่
อ๋อ
นี่เลยไปขึ้นนี่ออกจากนี่แต่ว่า
อ่า เจ้าหน้าที่เพิ่นที่เพิ่นบ่มากวด
เพิ่นมากวดกาเบิ่งเรียบร้อยเพิ่นว่าเออ
ย้านคิดว่า มีการ
มาไปอายน้อง
เออฆาตกรรมเกิดขึ้นนะนะ
เนี่ยพี่น้องเอ้ย
เป็นขั้นเป็นตอนเป็นเป็นหยังต้องแช่แช่ก็แช่อยู่ในเหตุการณ์นี่แหละ
อืม
เพิ่นมาเขียนบทบันทึกเหตุการณ์
บ่
บางบางที่
เป็นแบบนี้พี่น้อง
น้ำในนะยันว่าว่าเนาะเพราะว่าเจ้าหน้าที่มันมากวด ต้องมีเจ้าหน้าที่ เพราะว่าต้องมีตำรวจเนี่ยมา มากวดได้แน่
แม่น
เราก็ไอ้บ่ได้เป็นอย่าง
ป้าน้อง
เพราะเราส่วนเราเราก็หมักเป็นวินเนี่ย หมักเป็นวินเป็นวินตลอด
อืม
อายุกันหก หกหกหกเจ็ดสิบ
หกสิบกว่าปี
ได้แล้วเจ็ดสิบเนาะ
บ้าผมรู้แล้วห้าสิบ
เออ
หกสิบปลายบ่อยู่
เดียว
สิบปลาย
อืม
ตัวอายุหลายแล้ว
หกแปดเนาะ
แม่แหละ
ประมาณหกแปดประมาณหกแปดหกแปด
อืม
เออหกแปดปีเลย เพราะว่า ได้เอื้อยเอื้อยกบเอื้อยเรา อยู่คนเดียว
บนบนบน จับไม่เท่าขึ้นนะ
แม่ แม่น้องเลยได้ มาอยู่ตูม
อืม
เด็ดบุคคลอยู่ด้วยกันไปได้นะ
เหยียบไม้เหยียบยางได้
สองคนลักลักก็มีแต่สองคนเลยอยู่กับ
อืม
อยู่เพียงหน้า
ก็ ไปบังกัน
มีคนงานกันเลยไปเขาน้ำไปน้ำ ไปเที่ยวมาเบิ่งอยู่
นี่เราไปน้องอยู่กับ
พ่อนะ
หลานน้อย
ของซื้อน้ำไม่พอ
อืมนี่แหละพี่น้องอยู่กับหลานน้อยคนนี้
โอ้ไม่ก็ เป็นเลยเนาะ
ชีวิตบ่แน่
มันนิ่ง
แม่น
นิ่งบาดเดียว
ยอมรับความจริงเนาะ น้องเพิ่นกัน น้องเพิ่นก็อายุน้อย
สิบว่าสิบปีแล้วก็บ่ทันได้
หัวเราเป็นนิ่งลงน้ำมัน ตาย ถ้าไม่อยู่แบบธรรมดานะนี่มันหัวนิ่งลงน้ำอ่ะ
อืม
แต่ว่า น่าจะล้มลงไปแล้วก็สลบเนาะ
มันเป็นวิ
คนรับคานมาจะพูด
เพื่อสิได้ลูกเนาะมันบ่ได้ง่ายได้
คานมาจะพูดมาหากิน
มีใครเห็นลูกเอ้ยมัน
ลงหัน
แล้วเรามีแต่เคียหยาขึ้นมาแล้วลงนี้ขึ้นมาแล้วลงนี้คอยเห็นลูก
เอาวานนี้อยู่ใจใจทั้งนั้นวานนี่ฮะ
บัดเช้า
เอาบ่ดูร้อนว่ะ
มาเบิ้งแม่บัดลูกไปดำนะน้ำยังมาแล้ว ไปเบิ่งแล้วว่ามันเป็นอย่างเนาะ เราก็เลยคิดเลย ก่อนเราเคียหยาก็แป้งมดหัน
อืม
ข้าวกันยังมาทุบ
มาแซมเขา
แล้วนี่ละมือละมือไปช่วยข้าว
เรามีไม้มาแซมเขา
แหลมไม้แซมเข้าพร้อม
แล้วไม่แซมเข้าแล้ว
และไม้แซมเขา
เจ้าหน้าที่เพิ่นยังบ่ได้มานะ
แม่น
รอเจ้าหน้าที่เพิ่นมาก่อนท่านผู้ชมเนาะ
แม่
ให้เพิ่นตรวจพิสูจน์หลักฐาน
บนเดียวบนเดียว
อืม นี่แหละพี่น้อง
มึงรอไว้อายโอ้ย
พี่น้องเสียสลดใจ อืม
ตอนนั้นน้องเพิ่นยังน้อยประมาณสามปี
มันยังหอมพกไว้อยู่พี่น้องเนาะ นี่แหละ อืม
เคยเข้ามาช่วย
พี่น้องเนาะ
หาแล้วเราถ่ายอยู่เราถ่ายอยู่ พอจะมีเรา ได้ขนาดขนาดเราถ่ายอยู่พูดเออเราว่ายังบ่ได้มา ในเพื่อนเราแล้วในบนห้านน่ะนะเราปกตปกตยังบ่มาบ่แต่แล้วก็ยังบ่เห็นบ่ก็บ่เห็นเจ้าออกมา
ช่างมันทั้งแค่มาเนี่ยมัดเลย
เขาไปกล้องเขาไปกล้อง เขาไปกล้องยามันตายแล้วยามันเบา ตายวันนี้ใครจะมากวด ยาแล้ว
นี่พี่น้องเนาะ
ให้เขามาเบิ่งคนแล้วเขาเทียบกล้องเขาจะมากวดบ่เออ
อืม อืม เราล่มจนแข็ง คันล่มแต่เช้าหัว สามสี่ชั่วโมงเลยเนาะ มันจนแข็งคือว่านั่นแหละพี่น้อง มันอยู่กับหลานน้อยที่นี่อะไรพี่น้องเลย อืม
ลามมาเลยคุณ
อืม พลาดลงล่มเลยเนาะ
มาแล้วความตรงนี้แหละไม่เท่าไม่เท่าเราพลิกขึ้น
ความใช่นี่นะความใช่อยู่
ต่อนั่นแหละ
อ๋อ
ตัวนี้แหละมิ่งไปเลยนะ
แมน
เปิดเปิดจะเห็นว่าอะไรเนี่ย
อืม
ให้มีโมงจะโมง
สองโมงแล้วได้กี่โมง
ประมาณ แปดโมง แปดโมงแล้วประมาณเจ็ดแปดโมง
ข้ามไปนี่กับแม่เลย
โทษเข้าไปพ้น
อืม
ทำงานมากันด้วย
อ๋อ
ตาตกน้ำ
น้ำเลยใครเนี่ยเขามา
ตาตกน้ำ
เขาลงบอก
ตายตก
วายจ่าล้ม
นี่แหละพี่น้องน้องจ้อยพี่น้องเนาะ ก็ได้เพิ่นได้สูญเสียพ่อไปพี่น้องเลยเนาะ
มาก็ไล่คนมาบักลอยมา เอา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 ง่ายเลยก็แล้วเอาง่าย
อันนี้บักร้อยแล้วมันรอ
เท่าลม
มีคนตีคนยังเนี่ยว่า
เพื่อนไม่ส่งเชื่อเรา เรามี
หาบอเอาไปขี่รถ สบายสิไม่ใช่มูลแบบคน โอ้ ค่อยก็เคยเห็นอยู่ นักเก่ง ไปเลย ค่อยเคยเก่งเห็นแล้ว
แม่นเพิ่นได้เคลื่อนย้ายไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นล่มตรงนั้นนะพี่น้อง เพิ่นล่มตรงตีนน้องเพิ่นอะไรพี่น้องของลูกเพิ่นนะ เพิ่นย้าย แม่น แม่น สลดใจพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อน้องจ้อย ที่ว่าทางพ่อน้องจ้อยที่ว่า เป็นน้องสร้างแก้วอะไรพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ นี่แหละพี่น้องเนาะ สลดใจ
แม่นเราเริ่มถึงไม่ได้ว่ะ อันนี้เพิ่นเปิดหน้าออกเลย เราเลยมิ่งไปเลยนะ มีบาดแผลอยู่ในปาก
อันนี้
แม่น
วัดไปเลย แม่นวัดไปเลย
เรา
โอ้เนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นล้มถึงไม้
ที่ว่าตกน้ำนองนะเนาะ ทำบ่ถึกไม้บ่เป็นหยังดอกน้ำทำ
แม่น
น้ำน้อยเดียวนี่
เลิกไปที่เรา
โดยไม้ตัวนั้น
ตีลาหันอยู่พี่
ไม้น้อย
หัวลาหันมานี่เลยนี่ น้ำมานี่แหละหัว
ๆเออ
ไปก็เกิบ เขาละปิ้นเขาละเอา ลาละปิ้นหน้าลงแล้วเขาละลุกหน้าลาลด เขาละพัด เขาละปีนมันยังอุ่นเลย วิทย์ใหม่หันวิทย์ใหม่นี่
บ่เราล้มลงเราก็สิดิ้นสิหยังแน่เนาะมันก็วิดแหละแรกๆอะมันสิถึกไหม
ปากเรานี่เลือดออกไหน จะถึกไหมนะ
ปากเลือดออก
ปรณีกาปาก น้อย แล้วทุกคนขับมีค่อยผู้เดียวนี่ ความหนักอายมา
อ๋อเจ้าบ่มาเห็นทำบิดน่ะ
เห็นท่าน ร้านจากผู้ใดหัน มาโลขึ้นใจคุณคอยประดำน้าไปแล้ว
อ๋อ
พอรถมาแล้วมันนี่รถ หลานหักเลี้ยงแม่
อืม
แล้วเป็นตะกี้หันเลี้ยงแต่อยู่คุณหลานผู้นั้น มื้อนั้นมันมานี่ ยันผู้นั้นนั้นมาให้เห็นเนาะ คันไฟกับคันบักนั้นเห็นนั้นเท่าเมียมาเตะทำงาน แล้วข้ากาเลยฉันเท่าอะไรประชังอะไรก็คันและคันอายเขาอุ่นอยู่เฮ้ย อุ่นเออ ไม่ได้เย็นไม่ได้ยังอุ่นอยู่คันแล้วคันให้น้ำออก
แม่น
น้ำไม่เข้า นี่บ้านเราเชียร์ยา นี่บ้านเราเชียร์ยา
ยันถึงไหมหั่นน่ะ
อย่าถึงไหม
ถึงไหมนะ
แม่น
แต่พอดีหน้าเราจะหมูลงน้ำเลย
แม่นถึงไหมแล้วเพิ่นหัวหมูของน้ำมันสลบบัด
มันได้มาปุ่น อันนี้หัน ขับปุ้ยหัวรับอยู่นี่
จุ่มน้ำนะ
หน้าเราจุ่มน้ำอยู่คอยเราขึ้นความออกมาดีให้ได้ไหน แน่เมื่อไหร่
อืม
มันไม่แน่กันเลือดปากเราออกอันนี้รู้แล้วถึง เราชีวิตมาจะหมดเลย เราที่ได้ มันลุดออกนี่ จึงว่าหัวเราอยู่
พระราชให้หน้าเห็นได้มันมื่นนี่
แม่น
อ่าแบบน้ำมันลดลงใหม่เนี่ยมันมื่นได้นี่
มื่นน่ะแล้ว
ไปถือกับไม้หัน น้ำมันนั่นน่ะมันมื่น
บัดครึ่งโตบ่ได้แน่เนาะ
บอกคันบอกคนเป็นที่หวานในเนาะอันนี้เป็นแต่แท้เนาะ
แม่น โดยเป็นแฟนเนี่ย
มันกล้าว่าคนที่ทำลายไผที่ทำลายได้
แม่น
โดย
เป็นเป็นไปกูคอยเห็น
อืม เพราะตอนแรกคิดว่าเราตกน้ำน้องน้ำหยังแหละ อืม
คือบ่เปลี่ยนเครื่องให้นะเปลี่ยนเครื่องจ้าอะไร
เปลี่ยนแล้ว
เป็นอะบอก
ใส่ละผู้ อืม
อืม
อยู่พุ่นน่ะ ไปเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนหยังแล้วพุ่นน่ะ
แม่พี่น้องเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เป็นเสียใจนะน้องจ้อยเพิ่นที่ว่า พอได้เสียชีวิตไปนะอะไรพี่น้องเนาะเสียความสลดใจนำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็เว้าบ่ออกพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้จักว่าสิว่าแนวใดเนาะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องกันเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเนาะ บ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่ฮักแพงนี่แหละ เพิ่นได้ย้ายเคลื่อนที่ไปแล้วพี่น้องกันเนาะ ทางครอบครัวน้องจ้อยพี่น้องกันเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง อืมนี่แหละพี่น้องเพิ่นพระลานไหนานี่แหละเพิ่น
จะเสียได้จะเอาคืนเราได้บอกเราตายเลย ในบ้านกูอยู่เนาะ
อืมนี่แหละพี่น้องบ้านเพิ่นก็ล่มในนาน้อยๆนี่พี่น้องเนาะ เสียใจน้ำเพิ่นพี่น้องเนาะ แสดงความเสียใจ นำครอบครัวน้องจ้อยพี่น้องเนาะลูกน้องสร้างแก้วเนี่ยพี่น้อง เป็นพี่น้องกันพี่น้องเนาะ หรือว่าจังไดขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ย